จริงผมไม่ได้อยากพูดผมไม่อยากพูดถึงอะไรเลย แต่พอเป็นเรื่องของคนสองคนเนี่ย ถ้าอีกคนหนึ่งเข้าใจว่าอีกคนหนึ่งดีเนี่ย อีกคนหนึ่งก็จะโดนมองไม่ดี มันเป็นแบบนี้จริงๆผมก็เลยไม่ ได้อยากพูดถึงเท่าไหร่นะครับแต่จริงๆชีวิตของทุกๆคนมันมีปัญหากันหมดแหละครับไม่ใช่ แค่ผมนะ ชีวิตคู่ของพี่ๆทุกๆคนก็ย่อมมีปัญหาแต่อาจจะมีปัญหาต่างกันแต่มันอยู่ที่ว่าเราปรับจูนกันได้ไหมยังไงนะครับ นะ แต่ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจนะฮะ ขอบคุณจริงๆขอบคุณครับขอบคุณครับจ้า จริงๆผมไม่ได้อยากพูดผมไม่อยากพูดถึงอะไรเลย แต่พอเป็นเรื่องของคนสองคนเนี่ย ถ้าอีกคนหนึ่งเข้าใจว่าอีกคนหนึ่งดีเนี่ย อีกคนหนึ่งก็จะโดนมองไม่ดี มันเป็นแบบนี้จริงๆผมก็เลยไม่ ได้อยากพูดถึงเท่าไหร่นะครับแต่จริงๆชีวิตของทุกๆคนมันมีปัญหากันหมดแหละครับไม่ใช่ แค่ผมนะ ชีวิตคู่ของพี่ๆทุกๆคนก็ย่อมมีปัญหาแต่อาจจะมีปัญหาต่างกันแต่มันอยู่ที่ว่าเราปรับจูนกันได้ไหมยังไงนะครับ นะ แต่ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจนะฮะ ขอบคุณจริงๆขอบคุณครับขอบคุณครับจ้า จริงๆผมไม่ได้อยากพูดผมไม่อยากพูดถึงอะไรเลย แต่พอเป็นเรื่องของคนสองคนเนี่ย ถ้า อีกคนหนึ่งเข้าใจว่าอีกคนหนึ่งดีเนี่ย อีกคนหนึ่งก็จะโดนมองไม่ดี มันเป็นแบบนี้จริงๆผมก็เลยไม่ ได้อยากพูดถึงเท่าไหร่นะครับแต่จริงๆชีวิตของทุกๆคนมันมีปัญหากันหมดแหละครับไม่ใช่ แค่ผมนะ ชีวิตคู่ของพี่ๆทุกๆคนก็ย่อมมีปัญหาแต่อาจจะมีปัญหาต่างกันแต่มันอยู่ที่ว่าเราปรับจูนกันได้ไหมยังไงนะครับ นะ แต่ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจนะฮะ ขอบคุณจริงๆขอบคุณครับขอบคุณครับจ้า